สวัสดีตอนสายๆนะครับทุกคนวันนี้ก็พบกับดำอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้จะมารีวิวประตู บ้านนะครับ ประตูหน้าบ้านนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ใช้งบในการทำ 20,000 นะครับ ทุกคน 20,000 นะครับ ระยะเวลาในการทำก็ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ 1 อาทิตย์เสร็จนะครับ อันนี้ก็ความยาวประมาณ 50 เมตรนะครับ นู่นไปตรงสุดนู่นเลยครับ อันนี้จะมี2ส่วนนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เชื่อมติด รั้วปูนเลยนะครับ เสาปูน ใช้เป็น เหล็ก เป็นท่อนยาวแล้วก็ ตะข่ายนะครับ อันนี้เชื่อมตะข่ายติดนะครับ แล้วก็เชื่อมเหล็กเส้น กันนะครับ กันตะข่ายนี้ไว้นะครับ ตะข่ายอยู่ด้านใน อันนี้เป็นเหล็กที่กันสนิมนะครับ เคลือบกันสนิม แต่รอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมนี้เราต้อง ทาสีหรือพ่นสีนะครับ ทับอีกรอบนะครับ เพื่อกันสนิมนะครับ อันนี้เป็นส่วนแรกนะครับ ส่วนที่2ก็จะเป็น บานเลื่อนนะครับ เป็นประตูเลื่อนนะครับ นี่ เลื่อน อันนี้เลื่อนปิดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น คานปูนแล้วก็มี เหล็กเหลี่ยมแล้วก็ เหล็กเส้นนะครับ เป็น รางให้ล้อนะครับ ให้ล้อนี้ไหลได้นะครับ เอาไว้กันสุนัขออกจากบ้านนะครับ กันหมาออกจากบ้าน เพราะว่าบ้านติดถนนนะครับ สำหรับใครที่ จะทำก็ประมาณนี้นะครับ งบ 20,000 นะครับ 20,000 บาท ความยาวประมาณ 50 เมตรนะครับ รั้วตาข่ายนะครับ เดินได้สบายนะครับ ประมาณนี้ ประมาณ1อาทิตย์นะครับ เสร็จก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ ก็ได้ใช้เลย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ มาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ ชอบก็สามารถ นำไปทำได้นะครับ ใครที่จะทำกันหมาออกจาก บ้านนะครับ ไม่ให้ ออกถนน กลัวรถชนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ นี่ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับ การรีวิวประตู บ้านนะครับ ด้วย ทำด้วยตาข่ายเหล็กนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ